สวัสดีครับ หลังจากไปกินข้าวปลามาพี่น้อง วันนี้ประมาณ 4:30 จะไปออกกำลังกาย ออกกำลังกายประมาณ1 ชั่วโมงไปวิ่งพี่น้องไปวิ่งมา ไปวิ่งด้วยกัน มาวิ่ง2 คนถ่ายไปดูหน่อย ข้างหลัง
เฮ้ยเห็นหน้าแป๊บเดียวเห็นหน้าแป๊บเดียว
มา
แป๊บเดียว
เร็วเร็วมาตามมา
เขาไม่ไป
โฟกัสมาเร็วเร็ววิ่งมาหน่อยนึงไม่เป็นไรเร็ว
เยอะ
นะมา มา ไป มือกล้องตามมามือกล้อง
พี่เขาไม่เหนื่อยหรอวะ
ใคร
มีแต่กินกับนอนมาได้พี่น้อง มันต้องออกกำลังกายน้ำ สุขภาพก็ให้แข็งแรง ห่างไกล จากโรคภัย
จริงๆเดินเอาก็ได้
เพราะว่าช่วงนี้มันเป็น
เดินเอาก็ได้ไม่ต้องวิ่ง
ช่วงโควิดระบาดเราต้องให้ร่างกายแข็งแรงอยู่เสมอ ไป วิ่งมา จวด โฟกัสมาโฟกัสเร็ว เอาออกมาหน่อยเร็วให้แฟนคลับเขาเห็นหน่อย ก็นักวิ่งมา3 คน นักวิ่ง อายกล้อง กับคนถือกล้องเขาไม่กล้าออกนะ พี่น้องพามกับ ไอ้โฟกัส พี่น้องมาออกกำลังกายเด้อ อยู่ สวนหลัง พัทยาปาร์คฮิล ช่วงนี้ประมาณ4 โมง ประมาณ 4 โมงครึ่งเลยพี่น้อง แต่มาคำหลายคนมาหลายแออัด ช่วง5 โมงหลายคนที่แออัดแล้ว เหนื่อยไหมเด็ก
ไม่เหนื่อย
ๆมาวิ่งต่อ
เดินก็ได้
มาเร็ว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  โอ้ เมื่อยพี่น้อง มื้อนึงก็ วิ่งอยู่ประมาณ 5 โล 5 กิโล ประมาณ 5 กิโล ก็ คลิปนี้ แอดมินขอออกกำลังกายก่อนนะพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงาน สบายสบายสไตล์ต๋อมแต๋ม ได้พี่น้องเด้ออย่าลืมออกกำลังกาย สุขภาพจะได้แข็งแรง ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บ สวัสดีครับ